สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูสุขคนสมองสุบอนพ่อพอ,พอกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องก่อนอื่นเบิดก็ขอบคุณเอซีทุกๆคนเนาะที่เป็นห่วงน้องแคทขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่คอยเป็นห่วงเป็นใย,ยที่คอยให้กำลังใจตลอดมาลอยไปทางตูเลยพี่น้องเลยนี่ก็ยยางมาป่ายยางมาแล้วเมื่อบหอดเลยนั่งเศ้าเมื่อยค้าลอยพี่น้องเวลายยางไปนาะ้านะี่มันสิตัเตะตัเตะเมันอยากล้ม 1ยแหงกินน้ำเกลือกินไปเ,ดเิดประมาณลิตรหล,หละพี่เนอะก็กยังคือเก่า ไอ้คนก็บอกวา่าให้กินยาทานน้ำคาวเนาะก็ขอบใจเอฟซีทุกๆท่านหละที่คอยเป็นห่วงเป็นใย,ยขอบคุณสุขุสุขคนที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะและก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่อวยพรวันเกิดให้น้องแคทขอบคุณหล,ลายๆเด้อจ้าเด้อ ลุ่มจนออกหูพี่น้องเลยควมเมื่อย่างมาป่าผ่ววานเที่ยงหน้าน้องเพชยังบม,มีห้องน้ำน้องเพชรก็เที่ยวมาป่านี่แหละเที่ยวมาลังเถอกับเมื่อบ่ฮอดมันเหมื่อยลุ่มออกหูเลยก็นั่งเหนเมื่อยลุ่มออกหูเลยก็นั่งเศร้าเมาื่อย ใครแต่ว่ามือนี้นะมันลุ่มพี่น้องเอ้ยใครในอากาศเย็นเนี่ยจำเม็นคือหอนคือคลุนะ้มเนาเขาแห้ง <c oughs> นอนไปอยากเขาอยากนามพี่น้องเอ้ย <c oughs> เป็นเมือเดียวกับหูซึอแบบว่าลอยไปทางกายเลย หนอยสร้างแข็งทั้งค้าเลยอย่างยันแถบสิบวได้เห็นเบาไข่ลงไปซื้อกเกลือแร่ให้อยู่ซุะกซลากอะเอามากินค่ะก็เบิดห่อหนึ่งกินลงไปแหละเวลาเขาคินนาบลงไปนะพี่น้องมันสิป,ปวดเลยปวดทอง ว่ดทองเลยก็ไปป่าน้ากับสิบุทันในบ้บนีนี่ยน,นุญ,ญตบาดคำเนาะพี่น้องเนาะทองเสียน้องแคทเป็นทองเสียเด้อโกบเกี่ยวก็มีการมีงานลายดอกพี่นอ้องเพราะว่ามีการมีงานกับน้องแคทบอได้กินเหลากินเบียเด้อน้องแคทบอได้กินประเภทนั่นนะหายห่วงเลยเพราะว่าโรกที่น้องแคทเป็นเนี่เพิ่นโมหายกินเหลากินเบียเนาะมันเป็นแอลกอฮอล น้องแคสไ้กินที่น้องแคทไปน้องแคทกับไปสอยเวียกธรรมดาบไปกินเหลากินเบียร์คือที่ลายคนขีดเนาะอันนี้อากาศมันห้อนลายคนเหมือนกับเป็นท้องกันในหมู่บ้านนี่ก็นเนาะคือแย่งเงืง่งเหมือนกับากับเศร้าฮ้ากับไปจจอเผิ่นอยู่ไปส่งบอไข่อะไรก็ไปจจอเผิ่นน้าบัดมามนีพ่นมาถือกับเจ้าของพี่น้องเลย อย่างย็นโบฮอดเทียงเศร้าไปน้ำปลานี่แหละเมยคัะสีรอดบบกคนแนวนี้พี่น้องเอ้ยบซุ่งสีรอดอยากอยู่พี่น้องเอ้ยในปากนี่ เห็นยังกะยา,ากค่ะเวลากินเลยมันบวชเสบกินได้ดำละคำหนามกะคิดยากแห้งๆนี่ก็ไปกินกะเฮดเจลลีก็วะจะจืดหนามก็ได้จงมันเป็นก็ได้เนาะพี่น้องน้องเคสพอได้กินเหล้ากินเบียร์ดอกน้องเคสไปงานน่ะก็ไปสวยเวีย,ยง,างายยยกับคนซื้อเย็นว่างงานไลนๆน่ะก็น้องเคสเคยกินดอกไล ก็มีหลาก้นกับว่าเมื่อก่อนคือเห็นเต้นอยู่เห็นที่น้องแคทเต้นอ่ะน้องแคทกับบริกกินเรล้ากินเบียร์เราพี่น้องน้องแคทกับเต้นไปสืส่อละ้งแต่บุญบ้านน้องไอ้ปังฝนอ,อ่ะแจ็กสิมเม้นจากมือผ่านมาเลยน้องแคทกับเป็นเมื่อคืนนี่มันเกี่ยวกันอยู่บพี่น้องกินน้องแคทกับเป็นสิได้กินยังเมื่อคืนนี่ไปซอยเวี้ยเงินแม่น้องอเตกะกินลาบสดปลาหน,นินกับเผือนเห็ดซุกแล้ว กินกับเขาแล้วก็กินข่าปุ้นจับหนึ่งกับปเบิร์ตซัำกันวัากันว่ามันเป็นย้อนเหลาย้อนเบี้ยนนะโมเมนต์ดอกเพราะว่าน้องแคทบอกได้กินมาปีกลัวแล้วเหลาเบียนนะมันอยากเป็นน้องพี่น้องอากาศมันหอนอากาศมันหอนเลยคนกับเป็นท้องเป็นสาลายแบบว่า ทองเสียนีนนะลงทองเที่ยวถ่ายอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อคืนนี่ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่สิบเอ็ดจนวันที่สิบสองเลยยังไ่ได้หยุดน้องแคทกินยาดีเจ็บท้องนะน้องแคทกินแต่ยา o โอเนอะบ้านน้องแคทอื่นยาโ o โอยาดีเจ็บท้องกนะินลงไปกัน คือเก่าพี่น้องเ้ยยังเที่ยวขี่วยว่อยูนั่งอยู่ข้างป่ายังเมื่อบ่ได้ยังเมื่อยเศร้าเมื่อยสากยังสียางต่อพี่น้องเลยกันเป็นแบบนี้บ่รอดเทๆ มันเป็นแบบนี้บอลอดพี่น้องเอ้ยเมื่อยลอยเบอร์เบิร์ดลอยตั้งแต่กระตุนกระโตผีลงหอดแข่งหดขาโผล่พี่น้องเอ้ยย่างกระทุกตีนกระหอดสิโผล่ไปแล้วมันเมื่อยบอได้ลงท้องมานี่เป็นปีแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ากะสิมาเป็นอีกพี่อะพี่น้องเอ้ยลอยปุตรีุตเด่นลอยลินอรเสื่อว่ากระต้นกระโตกระเบาเป็นหยงหยงเบาไปปุตรี นนี่นะไปแสรกกันนัง่งหันมันอย่างบวยหอนบริขินไปเล่นหดกับอันนะ้ำมันเม่ถาน้าม่น้องเท่นมือนนีบ่บวยเที่ยวถ่ายล่อมบล่อมก็เลย่บริไปทางใดนอนอยู่แต่ในเทียงบวยคือสิบลอดอ,อกถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องเลย ขอบคุณเอฟซีสุขสุขสุขคุณเด้อที่คอยเป็นห่วงเป็นใยน้องแคทเนาอขอบคุณหล,ลายๆและก็ขอบคุณถ,ถูกถูกคำอวยพรเนาะที่วอวยพรวันเกิดให้น้องแคทะก็ขอให้ทุกทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและก็เฮงเงงรวยรวยคือกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณเอฟซีที่คอยเป็นห่วงน้องแคทขอบคุณลลายขอบคุณถูกคอมเมนต์ขอบคุณถูกกำลังใจเนาะเตน สภาพร่างกายตอนนี้โบไวพี่น้องบอกเลยบโบไวเห,ห,หมื่อยแห้งเข่าก็บริกินเบิดมเหมือมบอยากพี่น้องเอ้ยน้องแคทกับซีอาาาั้าพระจ๋าว่าเพียงสำนีล้ะพี่น้องคินหนาพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสบายดี